เออยายบัวพันธุ์ไปขายหมูย่างเร็วขนาดพี่น้อง <laughs> จะมีคนอยู่อยู่บ่ล่ะ
บ่แล้วเดี๋ยวมันหนักเขาไปเที่ยว
มีคนบ่เนาะขันแล้วคนพี่น้องเอ้ยขายหมู <laughs> สิมีคนบ่เนาะ
หมูด้าหมูด้าหมูละร้อยหมูละร้อย
สงสัยสิบ่มีคนละมั้งนี่คนอยู่ซ้ายนี่
พวงกันละ โอ้ยทางนั้น
โลปลายพอเด้อเอ้ย โลกว่าพอเด้อฮะ
มามาเลือกมาส้มนะจ๊ะเด้อไปใส่เหมือด ร้อยยังวะร้อยเดียว วะ
อย่าเป้าบ่อยู่
ขอนแก่น
เลือกเอาเลยมักถุงใดมักเลือกเอาเลย
ถุงละร้อยถุงละร้อย
<laughs> มันไปใส่เบิด
กระดูกซี่โครง กระดูกแนวอื่นไว้ถ้าใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว
มักตัวใดเลือกเอาเลย ช่วงปีใหม่พี่น้องกำลังม่วน ไปพี่น้องเดินทาง
เบาลงแน่แล้วพี่น้องเบาลงแล้ว
ทางพี่กับม่วนพอทางพี่พี่น้องเอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนพี่น้องม่วนปีใหม่พี่น้องเอ้ย
หมูว่าว่าไม่เอา ทางไหนค่ะทาง
เอ้ยแม่ค้า เลาะขายหมูพี่น้อง ได้เป็นตาอ่อนซ่อนบ่ บวกมือใส่บ่ให้บวกบวกมืออะไรพี่น้องบวกมือเบา <laughs> เลาะขายหมูเลาะขายหมูพี่น้อง
เอาหมูจ้าหมู ละร้อยหมู เออแล้วก็มาไว้แม่ โอ้มาเลย แต่พวกนี้หมู
<laughs>
ว่าโดนเราได้บริหารได้ว่าจะปี แต่เจมีน้ำประปาบริหาร หมูจ้าหมู หมูป้าหมูกี้
มาไกลขนาดยายบัวหลวงยายบัวพันธุ์ มาไกลขนาด
เจ้าของ
<laughs> หมูเจ้าของ เลือกเอาเลยมักถงใดเอาเลยสร้อยเนาะฮะ ครับ ครับสดๆเลยตัวนี้กระดูกโบราณดอกกระดูกพี่กระดูกซี่โครงอะไร
ต้องไปนี้แล้วหน่อยแหละ
โอ้เรือน้อยแล้วบนหาบแล้วผมว่าหาบหาบเอาสิบดีกว่าบอกมันยังคือ <laughs> ไปพี่น้องเลาะขายหมูน้ำกันมีคนอยู่บ่เนาะนี่เนาะยายน้อม
หมูจ้าหมูถุงละร้อยนะจ้าเด้อ
เลาะขายหมู ยายเพ็ญยายเพ็ญ <laughs> โอ้ยยายเพ็ญบ่อยู่ <laughs> บ่เอาเนาะ โอ้ยยายเพ็ญนี่ ไปแม่ค้าหาบหมู ข้ามคลอง ข้ามถนน
จะกินหมูบ้านบ่มีขายนะจ้าเด้อขายแต่หมูป่า
โลโลนิดๆอยู่เอ้ยโลกว่าอยู่ อ่า
ใส่เขาค่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งหมูเด้อทั้งสามชั้นทั้งมันเลยเอ้ยใส่กันกระดูก
ผสมกันเลยบอก
อืมผสมกันเลยเอ้ย
กระดูกกระเดียวเอ้ยหมูเด้อลูกไปย่างสู้กันกินนี่
อื มผู้สาว ผู้สาวสิพากันไปใส่เนาะผู้สาวนี่เนาะ
ค่ะ กินให้แล้ว
คอนคอนเอาคอนเอาเพิ่นว่าไป ไว้
จ้าขอบคุณค่ะ
ไปตาออนซ้อนได้เสียงพินนี่ ว้ายาวใส่จากบาทสะบอ
ยาว
ขอบไก่
ยาวแล้วแหละ
ไปก่อน
ฮันดิ
กัน คำเมาของเจ้ามือ
ฮันดิ ออนซ้อนเสย
ได้บอ ลมหนาว
ใส่เกลือย่างเลยแซ่บขนาด
มักกินหอยน้องมักปลาคอ
มันค่อย
อามาได้ใช้เพลงนี่คือม่วนแท้เลย
หมูจ้าหมู
ไปเดินทางเลย เข้าไปเลย เดินทางเลยพอเอ้าเจ้าของไปใส่วะ
หมูจ้าหมูไปใส่หลังเพื่อนนี่
ไปใส่เยเรียน <laughs> เจ้าของไปหน้าครับ เจ้าของไปหน้า ไปเดินทาง
หมูเด้อหมูเด้อ
โอ้โหได้ขี่จักรยานนี่ก็ได้เสื่นขนาด <laughs> ไปไปไป เลาะเลาะเลาะ อ้าวโค้งกลับเข้ามาบ้านนะพี่น้องเลยสองถุงเอาไว้ไส้เอาไว้กินเองพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็ขอฝากเลยพี่น้องเด้อขอขอบคุณขอบคุณครับผม ที่เขาให้กำลังใจบัวหลวงอิ่มบุญสุครับผมขอบคุณครับ
บ๊ายบายจ้า